วันนี้ผมจะมาเล่น Riktor หลังได้ buff นะครับผม buff มาค่อนข้างน่าสนใจครับ ulti แรงขึ้นนะครับผมแล้วจากที่ผมดูตัวเลขเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะแรงขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็เลยเอามาเล่นในตำแหน่งของโรมมิ่งนะ Riktor patch นี้เนี่ยอาจจะเล่นแท้งแบบ ไม่จำเป็นต้องมีเจาะเกราะเลยก็ได้นะถ้าเกิดเอาไปเล่น offlane นะผมว่าตัวมันก็น่าจะแรงเลยที่ไม่ต้องพึ่งของ damage เลยก็ได้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็โดนมาเนาะผมไปโดน Riktor มาเหมือนกันรู้สึกว่าตัวมันแรงขึ้นมากๆอ่ะคือมันคนเดียวเนี่ยสามารถฆ่า carry หรือ mage ได้ด้วยตัวคนเดียวได้เลยนะค่อนข้างน่ากลัวนะครับ Riktor patch นี้โอเคก็เดี๋ยวรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆผมแนะนำเพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คนหากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่าแอดมินต้น TP7 ก็จะเจอเลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทยสามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่น Riktor หลังได้ buff นะครับเอามาเล่นในตำแหน่ง roam นะแล้วตัว Riktor เนี่ยผมแทบจะไม่ได้เล่นมานานมากๆแล้วนะแล้วก็ไม่ใช่ตัวที่ผมเล่นบ่อยอยู่แล้วนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้แต่ผมก็พอจะรู้แหละว่าตัวมันเนี่ยเล่นยังไงมีวิธีการเข้าออกยังไงนะครับผมถ้าเกิดแบบเล่นพลาดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยคนดูไว้ก่อนเลยนะครับผมตรงนี้งัดเข้าไปครับหนึ่งทีอ้าวดาบเปลี่ยนครับผม โอ้ยแต่เขาสวนกลับมาเนี่ยเจ็บอยู่แต่ครึ่งหลอดนะครับ ผมก็ไม่ได้เอา rune tank มาเนาะก็เล่นเป็น rune เจาะร้อยเลยนะครับงัดเข้าไปครับตรงนี้แล้วก็ flick หลบครับว้าวแบบนี้ได้ flick มาหนึ่ง flick แบบนี้ก็สบายใจแล้วครับผมต้นเกมได้ flick mage อ่าแล้วผมเดินเข้ามาแบบรับ เรียกว่าอะไรรับน้ำลายซิปรัวๆเลย โอเค เราช่วยแรดเคลียร์ปูก่อนนะครับผมแล้วก็ passive ดาบเขียวนะครับผม ถ้าเกิดเรามีดาบเขียวอยู่เนี่ยเลือดเรามันจะเด้งเรื่อยๆนะครับผมอ่าประมาณนี้ ผมก็เลยแบบจะเข้าหญ้าบ่อยหน่อยนะเพื่อจะเด้งเลือดเนาะ อ่ะฉลามเดินมาตรงนี้ไม่เจอบูแล้วผมเจอเพื่อนเราเวทเข้าไปครับตรงนี้ ฉลามน่าจะแบบ แค้นอยู่นะครับผม หมายหัวแล้วผมกับมวยเนี่ยน่าจะโดนแล้วก็ฉี เก็บเลือดหลังป้อมเลยแล้วกันนะเพราะว่าเรา ไม่ต้องกลับบ้านนะตอนแรกผมกะจะกลับบ้านแหละแต่ว่าเลือดผมยังพอมีอยู่เก็บเลือดหลังป้อมมาก็น่าจะได้เล่นต่อครับตรงนี้ป่าดาบเข้าไป มาบัตรด้วย skill สองครับผมแล้วเป็น first blood นะอุ้ย โอเคคงไม่ต้อง flick นะครับ น่าจะต้องเก็บเลือดเราเล่นต่อนะครับผมตรงนี้ ใช่ไหม เล่นต่อแล้วกันนะเพราะว่า มังกรมันจะขึ้นนะทุกคน หูแล้วมวยเข้าไปลากมาอย่างสวยครับ แล้วดาบน้ำเข้าไปครับแล้วฟิกเข้าไปป่าตรงนี้โอเคสวย สำหรับดาบน้ำกับดาบหญ้านะครับผม ดาบน้ำเนี่ยถ้าเกิดเราถือดาบน้ำไปเนี่ยตัวเราจะวิ่งไวขึ้นนะครับผมแล้วก็จะจ่าย skill ไอ้ท่าหนึ่งเนี่ยได้มันไกลขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ยิ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยอ่ะเลือดน้อยก็จะยิ่งแรงนะสำหรับดาบน้ำนะครับ ส่วนดาบเขียวเนี่ยอ่ะถ้าฝั่งตรงข้ามเลือดเยอะก็จะยิ่งแรงนะครับผมอ่ะอันนี้คือสลับกันตรงนี้นะครับอ่ะส่วน passive ของดาบหญ้าก็คือเนี่ยถ้าเกิดเรามีดาบหญ้าเนี่ยเลือดเราจะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ส่วน skill สองอันนี้ก็คือเป็นการ ตั้งเขาเรียกว่าอะไร ตั้งดาบเพื่อป้องกันนะครับอืมประมาณนั้นเนาะ แต่ว่ามันสามารถโดนขัดได้ด้วยการ stun นะครับแต่ว่าก็จะเป็นในกรณีของเป็นดาบน้ำนะครับดาบน้ำเนี่ยจะทำ ซี ซี ได้นะครับจะทำการผลักศัตรูได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ดาบน้ำเนี่ยเราพุ่งไปนะครับ เราสามารถกด skill สองเพื่อผลักศัตรูกลับมาหาเพื่อนเราได้นะครับ อ่า Riktor skill มันก็จะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยเนาะ แต่ ulti งัด ulti งัด โอ้โหอย่างแรง แทงยังยืนไม่ไหวนะครับผม โอเค กลับกลางไหม ส่วนในกรณีของดาบอ่าดาบดินแล้วกันเนาะอ่าเวลาที่เราปาดด้วย skill หนึ่งไปเนี่ยตัวเราจะตีไวขึ้นนะครับผมแล้วส่วน skill สองนะครับผม skill สองก็จะฟื้นเลือดนะครับถ้าเกิดเรา อ่ากด skill สองโดนศัตรูนะครับผมจะประมาณนี้เนาะ อ๋อ skill สองตอนเป็นดาบเขียวเนี่ย skill สองเนี่ยคือจะแรงขึ้นด้วยนะครับ ดาบเขียวเนี่ยก็เลยจะเป็นดาบที่ใช้เปิด แรงเป็นพิเศษครับตรงนี้อุ้ยโดน stun อู้ stun อีกแล้ว ปาดเข้าไปหนึ่งที แล้วเหมือนผมจะไม่รอดครับผมโอ้โหแล้วเขาปิดงานสวยผมว่าเปิดเกมมาไม่แย่นะสำหรับทีมเราเนี่ย ได้เล่นต้นเกมด้วยครับฉลามเนี่ยก็ไม่ได้เล่นง่ายอย่างที่ควรครับอ้าวแบบนี้ งัดไม่ข้ามครับ โอ้แย่แล้วผมว่า ไม่ดีเท่าไหร่นะ แล้วฉลามเก็บผมไปได้ครับแล้วตรงนี้มวยมา เอ๊ะสวย อืมเฮ้ยคลิปกิ้งมากับใครอ่ะ กิ้งมาคนเดียวปะ ไม่แน่ใจมันพาใครมาด้วย ไอ้นี่มันพาใครมาด้วยมันอยู่ไหน อยู่นี่ปะ นี่นะ อติยัด ปัสเรียบร้อย แตกครับผม skill ulti นี่คือเผาแรงมากๆเลยนะ <laughs> อันนี้ผมเล่นของแท้งนะทุกคนแต่แค่เป็น rune เจาะเกราะเฉยๆว่าอ้าวมาไปนี่มาอย่างเงี้ยอืม งัดสองทีไม่ทันครับเพราะ ulti หลุดไปได้นะ ยืนล้อซ้อนครับผม แต่พูดถึงว่าเราเล่นเป็นสร้อยเขียวไวก็ได้เหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดแบบ เล่นเกาะไฟแล้วอ่ะ เราไปเจ็บมาเงี้ยเราก็มารีเลือดกับสร้อยเขียวเนาะ combo กับดาบหญ้าเราก็จะได้เล่นต่อได้เรื่อยๆนะ ผมว่าก็ดูเก่งดีอะ เล่น Riktor ก็พยายามแบบดักพุ่มให้เพื่อนแบบนี้ครับผมลังงัด โอเคสวย เป็นไงตัวมันดักพุ่มโหดนะ เดินหลงหลงหลุดหลุดมาคนเดียวนี่เราจับได้เพื่อนตามได้คือเรียบร้อยครับผม อ๋อแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยมันมี mechanic ตรงนี้ด้วยนะถ้าเกิดเราปาดโดนเนี่ยเราจะปาด skill หนึ่งได้อีกหนึ่งรอบนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราปาดไม่โดนเนี่ยคือเราจะใช้ได้แค่รอบเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ skill หนึ่งพยายามปาดให้โดน อ่ะตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นบูล cooldown ครับเพราะผมต้องการแบบเล่นบ่อยๆเล่นเยอะๆนะ flick เล่นบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้ต้นเกมเราต้องการอ่าต้นเกมเราเนี่ยได้กดดันนะครับผม ก็เลยเป็นบูล cooldown ดีกว่านะ เวลสู่แข็งสวยนะเรามาแล้วเพื่อน ยัดเข้าไปครับเอาซิปก่อนเลยครับ แล้วตามต่อครับผม flick เล่นครับเอาให้เพื่อนครับ นาคอเข้ามาป่าตรงนี้ โอเคแล้วมวยได้ดูเลนกลับมาได้ครับสวยเลย
ช่างน่าขันสติ
ดักพุ่มให้เพื่อนเหมือนเดิมครับอ่าเราต้องนู้นครับได้เป็นฮายา ฮายาอะไรอะได้แหวนครับผมขอขออภัยเลยครับเบอร์เบอร์หน่อย ช่วงนี้ รู้สึกแบบคัดจมูกนะครับผมมันเลยแบบค่อนข้างกวนสมาธิผมอยู่ <laughs> เปิด map ให้เพื่อนหน่อยนะเราเป็นแท้งนะก็พยายามเดินเปิด map ให้เพื่อนเพื่อให้เอลสู่แบบซูมได้ง่ายๆนะ
ข้าไม่มีวันเชื่อใจพวกนักเวทเด็ดขาด
แต่เสียดายนะแถวๆนี้มันไม่มีพุ่มให้ผมแบบได้เข้าไปเก็บดาบหญ้าเข้ามางัดนะ เพราะว่าดาบหญ้ามันเป็นดาบเดียวที่มันสตันได้ทุกคนดาบอื่นมันคือมันตันไม่ได้นะ ผมเล่นเป็นเกาะสะท้อนแล้วกันเนาะเข้าไปค้ำแวนแบบสุดๆเลย จริงๆชิ้นนี้เป็นไกอาก็ดีนะ ปกติผมก็จะเล่นไกอาเลยทุกคนแต่ว่า
หาใช่อาหาร
เกมนี้ผมอยากโฟกัสแวนอะเนาะ เกาะสะท้อนแล้วกันเนาะสองจิตสองใจอยู่นะหรือเป็นไนท์เพจมาก่อนเดย์ทุกคน ตอนนี้กำลังหลายใจนะตอนนี้ เลือกไม่ถูกเลย แต่ผมคิดว่าน่าเป็นเกาะสะท้อนก่อนอาจจะดีนะเราเข้าไปแทงเข้าไปรับแต่ว่ามาจ้าทูเลนก็แรงเนาะ เกาะสะท้อนก็ไม่ใช่ราคาแพงอะไรครับแล้วตรงนี้งัดเข้าไปครับแล้วเก็บครับเก็บได้ไหมครับไม่ได้ครับ อืมงัดอืมงัด โอเคสวยได้ติ
รวมตัวโจมตี Dark Slayer ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อ
ให้เพื่อนเคลียร์ dark ไปแล้วกันเนาะส่วนเรามาโซนคนกับมวยนะ พุ่มหน้าไม่น่าจะมีละเพราะว่าโผล่ตรงกลางสีละ อ่ะตัวนี้ยังไง อ่า ก็คือเกี่ยงกันอะโอเคผมผมตีให้เลย <laughs> ก็คือเกี่ยงกันไม่มีใครเอาโอเคก็ฉี่ก็อยากจะให้มวยมวยก็อยากจะให้ฉี่ไม่เป็นไร แต่ผมรับเองน้ำใจนี้ แหม่ มีแต่คนดีครับผม แรงตรงนี้
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เนี่ยตอนนี้ก็ปุ๊บรับให้เพื่อนครับรับได้ปะเนี่ยรับได้อยู่มั้งใช่ไหม แต่ตรงนี้ต้องหาจังหวะขึ้นขึ้นบ้านนะทุกคนเพื่อนเราปล่อย dark บนได้ตรงนี้สวยเลย ไม่เหมือนนาคอสจะเรียกรวมกลุ่มเมื่อกี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่มีใครสนใจนะ <laughs> ตีคนเดียวเหงาๆเอลสูต้องมาซูมไล่คนข้างบนนะทุกคนอืม
แพ้หรือชนะ ล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์
แต่จริงเอลสูควรจะไปช่วยนาคอสตีนะเออ แต่แบบ เอลสูเขามั่นใจนาคอสไงก็แบบไม่ต้องช่วยกันได้ป่าเราคนนี้ไว้ใจได้เสมอ
จมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
เข้าไปงัดก่อนหนึ่งนะหนึ่งดาบครับผม อ่ะจังหวะขึ้นบ้านครับตรงนี้ เราโฟกัสแค่แวนเนาะไม่ให้แวนได้เข้ามายิงเพื่อนเราแล้วตรงนี้เราต้องค้ำแล้วปะเพราะว่า dark เข้าแล้วอะ ทิปเข้ามาครับตรงนี้เข้าไปค้ำหลังแวนเลยครับ เปิดทุกอย่างที่มีครับผมและตายไปเลยครับ ก็ถือว่าผมค้ำข้างหลังไว้นานมากๆอยู่นะสามตัวสี่ตัว โอเคเอลสูสวย เขาไม่มีแวนตัว key ของเขาละ ผมคิดว่า อาจจะจบได้อยู่นะผมขอดูหน่อยผมโดนอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย ผมโดนแวนเข้าไปสามพันโดนป้อมเข้าไปสามพันเก้าครับโดนมาจ้าเข้าไปพันหก ตรงนี้ครับระหว่างที่เราเข้าไปดู stat ครับผม แล้วเพื่อนก็บวกครับจับกล้องอะไรวะเนี่ยผม <laughs> อยากรู้ไงว่าโดนอะไรเข้าไปบ้างนะไอตอนที่เราเข้ามาแทงอ่ะ เออโอเคตรงนี้ก็ จี จี ครับผม โอเคถือว่าเราแทงไปสุดท้ายสวยอยู่นะเราไม่ให้แวนเนี่ยเข้ามาเล่นนะครับแล้วซีฝั่งมันก็กิ้งพลาดทุกคนกิ้งไม่ออกไปข้างนอกปะ เออน่าจะใช่นะผมฝั่งมันก็ดู มั่วๆอยู่นะสำหรับซิปนะครับ โอเคตรงนี้ก็ จบเกมได้สวยนะครับ ถึงแม้ว่าผมก็อาจจะมีแบบช็อตงัดพงงัดพลาดบ้างนะครับผม ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับผมเพราะว่า ไม่ค่อยได้จับจริงๆสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมก็ ผมมองว่าเก่งเลยนะริกเตอร์ ริกเตอร์ roam นะครับผมเก่งเลยอ่ะคือเล่นได้เลยนะครับ ริกเตอร์ offlane เนี่ยผมต้องไปรออีกหนึ่งอีกหนึ่งทีนะผมไม่รู้ว่าแบบ เป็นยังไงนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเก่งอะปกติ Riktor มันเป็นตัวเก่งอยู่แล้วนะสำหรับผมอะ buff มาแบบนี้ผมบอกเลยว่าโคตรจะเก่งเข้าไปอีกนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้ว ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
I thought I had it figured out, believed in us.